สวัสดีค่ะ จะพาทุกคนมาเรียนรู้การวางแผนโฆษณา หรือว่าการทำ online marketing plan กันค่ะ ค่ะ ZMOT คืออะไรนะคะ ZMOT ค่ะ เป็นได้หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าฝ่ายจัดซื้อนะคะ ที่กำลังหาโรงงานที่จะจำหน่ายเครื่องจักรอุตสาหกรรมนะคะ หรือแม้กระทั่งนักศึกษาค่ะ ที่กำลังมองหาแท็บเล็ตนะคะสำหรับใช้เรียนออนไลน์ค่ะ นักท่องเที่ยวที่กำลังหาร้านอาหารนะคะ ในย่านกลางเมืองในสถานที่ที่เขาไม่เคยไปและไม่คุ้นเคยค่ะ หรืออาจจะเป็นคุณพ่อนะคะ ที่กำลังหาแหล่งขายต้นไม้ตกแต่งบ้านราคาถูก หรือแม้กระทั่งนะคะ เจ้าหน้าที่นิติบุคคลคอนโดที่กำลังหาบริษัทรับฉีดฆ่าเชื้อป้องกันไวรัสโควิด -19 ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเห็นว่าหลายๆคนค่ะ ก็กำลังค้นหาสิ่งของบริการหรือสินค้าในสิ่งที่เขาต้องการอยู่นะคะ ตรงนี้ค่ะคือสิ่งที่เราเรียกว่า Zero Moment of Truth หรือว่า ZMOT ก่อนที่ Google เองจะออกทฤษฎีที่ชื่อว่า ZMOT หรือว่า Zero Moment of Truth ออกมาเนี่ย จะเห็นว่าเขาจะมีสถิตินะคะ ในด้านของการเก็บข้อมูลไว้ว่าการที่คนจะซื้อของจะมี step ดังนี้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ก็คือจะมีการประชาสัมพันธ์หรือกระตุ้นให้เกิดความต้องการสินค้าและบริการนะคะ หลังจากนั้นเมื่อคนที่เกิดความสนใจอยากได้สินค้าเนี่ย ก็จะไปที่หน้าร้านหรือว่าหน้า shelf ไปดูที่หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตหรือห้างสรรพสินค้านะคะ เพื่อดูว่าสินค้านั้นตอบโจทย์ในแง่ของความต้องการของเขา หรือว่าเข้าไปตอบโจทย์ในแง่ของสิ่งที่เขาประสบปัญหาอยู่หรือเปล่านะคะ จึงจะเกิดการตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการได้ แต่ด้วยทฤษฎีที่ทาง Google ค่ะ มีการค้นพบนะคะ ก็คือจะไม่ใช่แค่ first moment of truth ที่เกิดการตัดสินใจซื้อสินค้านะคะ แต่จะมีสิ่งที่เรียกว่า ZMOT ตรงนี้ค่ะ เข้ามาแทรกด้วยนะคะ กระบวนการคล้ายๆเดิมเลยค่ะ มีการยิงโฆษณาหรือกระตุ้นให้เกิดความสนใจในด้านของสินค้าและบริการนะคะ กลุ่มคนที่มีความต้องการเนี้ยค่ะ เขาจะเริ่มค้นหาในโลกออนไลน์แล้วค่ะว่า หากเขาต้องการสินค้าสักชิ้นหนึ่งเนี่ย มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ มีฟีเจอร์ มี benefit ที่ตอบโจทย์การใช้งานของเขาอย่างไรนะคะ ก็จะมี choice มาให้เขาเลือกหลายๆตัวเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เขาอาจจะตัดสินใจในด้านของการซื้อสินค้าผ่านทางช่องทางออนไลน์เลยก็ได้นะคะ อาจจะไม่ต้องไปที่หน้าร้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ หรือหากว่าเขาต้องไปที่หน้าร้านนะคะ ก็จะเป็นการเข้าไปที่หน้าร้านเพื่อตอกย้ำว่าข้อมูลที่เขาหามาในสินค้าที่เขาต้องการนั้นถูกต้องค่ะ ทำให้ตัวนี้นะคะสามารถดูได้ว่าเราอะค่ะสามารถปิดการขายได้เลยตั้งแต่เป็น zero moment of truth โดยที่ไม่ต้องรอไปถึง first moment of truth ก็ได้ค่ะ ซึ่งตัว Zero Moment of Truth นะคะ ก็มีการค้นหาหรือว่าช่องทางในด้านของการที่คนจะเข้าไปสืบค้นข้อมูลมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้า Google ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียอื่นๆค่ะ เช่น Facebook IG นะคะ หรือว่าตอนนี้ที่มาแรงเลยก็จะเป็น TikTok นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนค่ะเราอาจจะมีภาพจำว่า TikTok อาจจะเป็นวิดีโอที่เราถ่ายเล่นแก้เหงานะคะ ก็จะเป็นวิดีโอเต้นต่างๆ รีวิวต่างๆนะคะ ซึ่งตอนหลังมาเนี่ยค่ะ ก็จะมีการที่ใช้อินฟลูเอนเซอร์ค่ะ เข้าไปรีวิวสินค้าแล้วก็บริการใน TikTok ค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการที่เราสามารถเสพคอนเทนต์นะคะ ความบันเทิงต่างๆ ควบคู่ไปกับการที่เราเห็นโฆษณา หรือว่าเห็นข้อมูลของสินค้าและบริการบางอย่างไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ แก้มก็มีทฤษฎีของ Zero Moment of Truth ค่ะ จะมาแชร์ให้ทุกท่านทราบกันนะคะ ซึ่งส่วนนี้นะคะก็จะเป็น Winning the Zero Moment of Truth in Asia นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะพบว่า 78% ของผู้หญิงชาวเอเชียค่ะ จะใช้การค้นหาข้อมูลนะคะ เป็นส่วนหนึ่งเลยนะคะ ในกระบวนการตัดสินใจในการที่จะเลือกซื้อสินค้าและบริการอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ หรือ 70% ค่ะ บอกว่าดูรีวิวสินค้าในโลกออนไลน์ก่อนค่ะ จึงจะทำการตัดสินใจซื้อสินค้านะคะ หรือ 79% ค่ะ บอกว่าเขาใช้โทรศัพท์มือถือในการค้นหาข้อมูลค่ะ ก่อนที่จะซื้อผ่านหน้าร้านออนไลน์ หรือว่าจะไปที่หน้าร้านนะคะ และกว่า 83% นะคะ ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าและบริการหลังจากที่เห็นโฆษณานั้นๆค่ะ บนโทรทัศน์ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ วันนี้แก้มก็จะมาแชร์ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของเทคนิคค่ะ การเข้าถึงลูกค้าของคุณตั้งแต่ Zero Moment of Truth เลยนะคะสำหรับเคล็ดลับแรกเลยนะคะ ก็คือคุณต้องหา Zero Moment of Truth ของธุรกิจของคุณให้ได้ค่ะ อย่างหน้าจอที่แก้มแชร์อยู่นะคะ คนส่วนใหญ่ค่ะจะค้นหาข้อมูลของคุณจากอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยก็คือจากชื่อแบรนด์ของคุณค่ะ ในการที่เขาพิมพ์ชื่อแบรนด์ของคุณลงไปเลยนะคะ หรือข้อ 2 ค่ะ อาจจะรู้จักแบรนด์แล้ว แต่อยากรู้ว่าคนพูดถึงแบรนด์คุณยังไงบ้างนะคะ เขาก็จะทำการค้นหาชื่อแบรนด์ของคุณตามด้วยคำว่ารีวิวนะคะ หรือกรณีสุดท้ายค่ะ อาจจะยังไม่รู้จักชื่อแบรนด์ของคุณเลยนะคะ แต่เขารู้ค่ะว่าเขาต้องการอะไร รู้หมวดหมู่สิ่งของที่เขาต้องการ เขาก็จะค้นหาในคำว่าหมวดหมู่สินค้าของคุณตามด้วยคำว่าดีที่สุดนะคะ เช่น ผ้าปูที่นอนที่ดีที่สุด เครื่องดื่มวิตามินที่ดีที่สุดแบบนี้ค่ะ เพื่อดูว่าคนส่วนใหญ่บนโลกออนไลน์ค่ะ พูดถึงหมวดหมู่นั้นๆนะคะ ว่าเป็นแบรนด์ไหนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะ เมื่อคุณหา Zero Moment of Truth ของธุรกิจคุณได้แล้วนะคะ เคล็ดลับถัดไปค่ะ คือคุณจะต้องตอบคำถามของคนที่ถามบนโลกออนไลน์ค่ะ อย่างตัวอย่างที่โชว์อยู่ที่หน้าจอนี้นะคะ แก้มมีการค้นหาว่าทำยังไงให้ห้องหอมนะคะ ก็จะเห็นว่าในขณะที่แก้มถามเป็นคำถามเข้าไปค่ะ หลายๆคนค่ะ ก็ถามเหมือนกับแก้มเลยนะคะ ที่อยู่บนโลกออนไลน์นะคะ หรือว่าตรงนี้มีการถามเข้ามาว่าใช้อะไรทำให้ห้องนอนหอมๆกันครับ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นการที่ตั้งกระทู้ถามบนเว็บไซต์พันทิปนะคะ หรือว่าตรงนี้ค่ะ มีคนถามว่าวิธีทำให้ห้องนอนมีกลิ่นหอมแบบไม่เหม็นอับนะคะ ก็จะเป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ก็จะเห็นว่าการที่มีคนค้นหาเข้าไปแบบนี้ค่ะ หากเราเป็นหนึ่งในโฆษณาที่แสดงผล หรือว่าเราคนค้นหาขึ้นมานะคะ แล้วมีโฆษณาของเราเนี่ยไปแสดงผลก็จะเข้าไปตอบโจทย์ตรงนี้ได้อย่างดีเลยค่ะ